สวัสดีค่ะ พบกับ Wanitda Tarot นะคะ ช่วงนี้มาพบกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูนะคะ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนถึง ยี่สิบ ธันวาคมนะคะ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลยฟังไว้เป็นไกด์ไลน์ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ นี่แบ่งเป็นสองช่วงคนที่คลุมเครือและคนรักเก่านะ อ่า นี่แบ่งออกเป็นตะวันตก ถ้าใครคิดว่าศาสตร์ไทยดูตรงดูได้เลยค่ะ มันเป็นการดูโดยรวมไม่ได้เป็นการเจาะจงนะคะ นี่อาจจะพูดอะไรผิดพลาดไปบ้างก็ขออภัยไปในที่นี้นะคะ อาจจะใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสม ก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ไว้นะคะ จากไพ่นะคะสำหรับคนที่คลุมเครือ อันนี้ลืมบอกไปว่ามีผลตั้งแต่วัน วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม นี้อาจจะทำช้านิดนึงนะคะ ตั้งแต่วันนี้นะคะถึง สามสิบเอ็ด จากไพ่นะคะมันเหมือนประมาณที่ว่า ชาวราศีธนูนะคะ ก็อาจจะแบบว่า อาจจะมีแบบเหมือน อีโก้นิดนึงนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ของคุณ แต่ด้วยความที่ว่าแปดกระทาค่ะ นะก็ยังมีการสื่อสารการพูดคุยกันอยู่เนาะแล้วด้วยความที่ว่าตอนนี้มันเหมือนประมาณที่ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณใครสักคนนึงไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกกันและกันเลย อาจจะมีการทะเลาะกันบ้างนะคะถกเถียงกันบ้างนะคะ แล้วก็มันเหมือนประมาณที่ว่าคุณก็สับสนกับตัวเองเหมือนกัน ช่วงนี้คุณแบบว่าอารมณ์แปรปรวนง่ายมากค่ะ ชาวราศีธนู ด้วยความที่เจ็ดถ้วยค่ะ นะ ช่วงนี้ชาวราศีธนูชอบคิดอะไรเองเออเองไปตลอดเลย คิดมากไปเองนะคะ เหมือนประมาณนั้น ช่วงนี้ก็ชาวราศีธนูก็ติดเพื่อนเช่นกันนะคะ อาจจะสังสรรค์หรืออาจจะไปกินข้าวกับเพื่อนหรือไปเที่ยวกับเพื่อนบ่อยเนาะ มันมันเหมือนความรักความสัมพันธ์ของคุณก็ยังรักไปเรื่อยแหละ คุณยังรักตั้งแต่วันแรกที่เจอนะคะ ด้วยความที่เจ็ดดาบ บางทีความรักความสัมพันธ์คุณรู้สึกว่าคนรักอะทำตัวลับๆล่อๆเหมือนกันเหมือนกันนะว่า เอ้ยเขาทำไมถึงเปลี่ยนไป คุณรู้สึกอย่างนั้น แล้วก็ทำตัวแบบลับๆล่อๆด้วย มีเกณฑ์นะคะ ชาวราศีธนูจะมีเกณฑ์ที่มีคนเข้ามาชอบคุณนะคะ อ่า ด้วยความที่ว่ามีไพ่เดทเนาะ ไพ่เดทในการที่ว่าจากลา คุณก็มีเกณฑ์ที่จะแบบว่าเดินหันหลังให้กันซึ่งกันและกัน นะคะ ด้วย ในเรื่องของบุคคลที่สามที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะ แต่คุณก็ยังมีการสื่อสารและพูดคุยกันอยู่แหละ แต่ก็มีการตามง้อตาม ตามง้ออยู่เหมือนกัน ในที่นี้ก็มีไพ่ขึ้นมาค่ะ ด้วยความที่เขาอาจจะโกรธคุณนิดนึงเนาะ คุณก็จะต้องแบบ ให้ความสำคัญกับเขานิดนึงไพ่บอกว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะมันพากันไปถึงฝั่งอยู่แหละก็คือมันอาจจะทะเลาะกันจริงแต่ไพ่มันเป็นไพ่เดทในที่นี้ไม่ใช่คือจบเลยนะมันแค่หันหลังแค่ชั่วคราวในเรื่องบุคคลที่สามคุณทะเลาะกันในเรื่องนี้ก็คืออาจจะห่างกันน่ะแล้วก็เหมือนประมาณที่ว่าแปดกระทาคุณก็ยังสื่อสารและพูดคุยกันอยู่ก็คือประมาณที่ว่าคุณอาจจะตามง้ออยู่แหละหรือไพ่อาจจะสลับได้อาจจะเป็นเรื่องราวของเขาอาจจะไม่ใช่เรื่องราวของคุณก็เป็นไปได้นะคะ คือพูดง่ายๆสี่กระทาความมั่นคงคุณยังยังมั่นคงกับเขาอยู่นะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณยังมั่นคงถึงจะมีเรื่องบุคคลที่สามที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ก็ตามมันเลยเหมือนเป็นการที่ใครสักคนหนึ่งจะต้องอ่า ประมาณที่ว่าจะต้องมีการตัดสินใจละ คือยังอยากให้ครอบครัวไปต่อได้อะความรักของคุณยังไปต่อได้ประมาณนี้ ถึงคุณจะมีตัวเลือกเข้ามาเยอะมันก็ยังไม่ถูกใจอะเนาะถ้าจากไพ่มันเหมือนเป็นแค่แบบว่าเข้ามาก็ยังไม่ถูกใจสักทีเดียวก็มีคนเข้ามาชอบชาวราศีธนูด้วยนะคะในช่วงนี้ อาจจะเป็นชาวราศีที่เข้ามาเกี่ยวข้องชาวราศีพิจิกค่ะ มาดูซิ เขาคิดยังไงกับคุณคะคนรักเก่าเอ้ยโทษทีค่ะคนรักของคุณ เขาคิดยังไงกับคุณอยู่คะขอไพ่ค่ะ เขาก็คิดว่าเป็นคนคุณเป็นคนที่สมบูรณ์แบบแหละ แต่ด้วยความที่ The Hangman ในเรื่องบุคคลที่สามที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้มันถึงทำให้เราต้องแบบ ต้องเสียของรักพูดง่ายๆนะเดือนนี้ชาวราศีธนูมีเกณฑ์เสียของรักนะคะแต่ก็ยังมีการติดต่อและสื่อสารและพูดคุยนะคะก็ฟังไว้เป็นไกด์ไลน์ถ้าความรักของคุณดีอยู่แล้วคุณก็ไม่ต้องไปใส่ใจค่ะแค่ฟังเฉยๆเนาะ ไพ่บอกว่าเขาก็ยังรักคุณอยู่แหละ แต่มันเหนื่อยเหลือเกินอ่ะกับความรักความสัมพันธ์เนี้ยไพ่โดยแฮงแมนเขาไม่เขาไม่รู้เลยว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปต่อกันได้ยังไงมันจะไปได้ยังไง เขาก็คิดว่าคุณเป็นคนที่โอเคสำหรับเขาแล้วล่ะเขาก็รักอะแต่มันเหนื่อยอะเหนื่อยที่จะพูดจาและเจรจาหกเหรียญค่ะ คือไม่ไม่แน่ใจว่าในการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า คือเหมือนประมาณที่ว่าเขาคอย support กับคุณตลอดเวลา คือบางทีเขาก็เหนื่อยในเรื่องของการเงินด้วยในเรื่องรัก บุคคลที่สามที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย Hermit ค่ะ มันเลยเหมือนประมาณที่ว่าต่างคนต่างอยู่กันก่อนไหมคือเงียบกันก่อนไหม ต่างคนต่างทำงานกันก่อนไหมประมาณนี้ไพ่ก็รักก็รักแหละแต่ก็พูดง่ายๆนะ ก็มีเกณฑ์เรื่องรักสามเศร้า เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะให้ระวังนิดนึงเพราะมีไพ่ The Devil เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะนะ เขาก็ยังตัดคุณไม่ขาดเช่นกันถึงเขาจะมีตัวเลือกอยู่เหมือนกันนะชาวราศีธนู แต่เขาก็ยังอยากจะทำอะไรให้มันถูกต้องนะคะ เขาอยากทำอะไรให้ถูกต้องแบบ ทำอะไรให้ชัดเจนอะ ด้วยความที่ว่าตอนนี้เขาสับสนกับตัวเองเหมือนกันเขาไม่รู้จะเอายังไงใจก็รักแต่ก็เหนื่อย ไม่รู้ว่ามันเหมือนเป็นการที่เขาทุ่มเทให้กับคุณอยู่ฝ่ายเดียวซึ่งเขาอยากได้ให้มัน balance แต่กลับกลายเป็นไม่ balance เหมือนกับเป็นการที่เขาทุ่มเทให้กับคุณอยู่ฝ่ายเดียวให้เยอะด้วยอะไรประมาณนี้นะคะมันเลยเป็นการที่เขาเหนื่อยแล้วก็เลยมีเรื่องบุคคลที่สามที่เข้ามาเกี่ยวข้องมันทำให้เขาแบบว่าหันเหนิดหนึ่งนะก็ให้ระวังนิดนึงนะคะชาวราศีธนูเพราะเขามีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาชอบเขาเหมือนกันนะคะ อ่าอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วชาวราศีกันมังกรเมถุนค่ะ แล้วก็ตุลค่ะ อ่า มาดูซิ แนวโน้มอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูค่ะเป็นยังไงเอ่ย สองกระทา คุณยังไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นในรูปแบบไหนเจมูลค่ะคุณก็คิดมากเหมือนกัน คุณกลัวเสียเขาไป ด้วยความที่ว่าเจ็ดถ้วยก็มีตัวเลือกเข้ามาเยอะเหมือนกัน คือตัวเขาก็มีคนมาชอบเยอะเหมือนกันคือพูดง่ายๆเขาก็เป็นคนที่มีเสน่ห์เนาะ แต่ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณมันยังมีผลประโยชน์ซึ่งกันและกันนะแต่ว่าปัญหาตรงเนี้ยมันต้องหันหลังให้กันก่อน มันมีเกณฑ์ที่จะแบบห่างกันสักพักแบบกระทันหันนะคะให้ระวังนิดนึงเพราะในเรื่องบุคคลที่สามไพ่ยังเด่นอยู่นะไพ่ The Devil ค่ะ แต่ไพ่ The Chariot คุณยังยังอยู่กันตรงนี้คือเหมือนแค่แบบอาจจะแยกกันอยู่หรืออาจจะแบบว่าห่างกันสักพักนะคะเพราะว่ามีไพ่ The Chariot ค่ะมันยังมีการที่จะมาหากันอยู่นะ ไพ่ก็บอกเหมือนประมาณที่ว่า เขายังเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะคุณก็รู้สึกอย่างนั้นน่ะแต่ไพ่บอกว่าคุณก็ยังมีหกคทาค่ะคุณยังมีชัยอยู่เนาะ แล้วก็ด้วยความที่แบบว่ามันอาจจะมีความอีโก้นิดนึงความรักความสัมพันธ์เนี้ยคือเขาก็แบบ เป็นคนที่อีโก้เหมือนกันที่จะเลือกใครเข้ามาแต่ละทีเขาก็ต้องเลือกเหมือนกันค่ะ นะแต่ถามว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันมันเป็นในรูปแบบนี้คุณก็ไม่ชอบใจคุณก็ไม่โอเค คุณก็โกรธอยู่นะ ก็คือแบบได้มีการทะเลาะกันแต่สุดท้ายมันก็เหมือนประมาณที่ว่ามีเกณฑ์ที่จะปรับความเข้าใจในเรื่องตรงนี้เหมือนประมาณที่ว่าห่างกันก่อนไหมแล้วค่อยมาปรับความเข้าใจความมาปรับและสื่อสาร กันใหม่อีกครั้งไหมไพ่ The Chariot ยังมีการกลับมาแต่มันมันก็จะแบบ ไม่ถึงกับ move on นะคะ มันเหมือนประมาณที่ว่ายังคุยกันอยู่เรื่อยๆ แต่ห่างกันในที่นี้อาจจะไม่ได้อยู่กันด้วยกัน อาจจะห่างกันแบบไม่ค่อยได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ไม่ได้ค่อยได้คุยกันมากทีเดียว นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีพิจิกมังกร กรกฎค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ ขอไพ่แนะนำให้กับความรักความสัมพันธ์นี้ของคุณหน่อยเนาะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะเป็นรัก แค่ฝ่ายเดียว แต่ไพ่บอกเลยนะ ความรักความสัมพันธ์คุณต้องหาตัวช่วยแล้วค่ะ ตัวช่วยในที่นี้มันแล้วแต่บุคคล คุณอาจจะให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ หรือคุณอาจจะ ให้ ให้เพื่อนช่วยเหลือ ก็คือเหมือนมันแล้วแต่บุคคลเนาะ เพราะว่านิดไม่ได้ขยายมากจนเกินไป ไพ่บอกว่ามันเหมือนประมาณที่ว่าตอนนี้คุณก็อยู่กับตัวเองไปก่อนนะคะ พักใจก่อน ไพ่บอกเลย คุณมีเกณฑ์ที่จะมีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามานะคะ ก็คือประมาณที่ว่าคนใหม่ๆเข้ามาหาคุณ แล้วก็สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่สวยงามใหม่ๆนะคะ ก็ประมาณที่ว่ามีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้าหาคุณละค่ะ ชาวราศีธนู อ่า อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลย ก็ฟังไว้เป็นไกด์ไลน์ ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ นี่อะไรพูดอะไรผิดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ อ่า มาดูให้กับคนรักของชาวราศีธนูดีกว่า คนรักเก่าค่ะ สำหรับคนรักเก่าที่แบบว่าเลิกกันไปได้สักพัก ขอไพ่หน่อยสิ คนรักเก่าค่ะ เป็นยังไงเอ่ย สองกระทา การรอคอย คุณยังรอคอยให้เขาติดต่อมาหรอ คุณยังแบบว่าไปแอบส่องแอบดูเนาะ แต่คุณรู้สึกว่ามันได้เสียไปแล้ว ความรักความสัมพันธ์ของคุณ คุณรู้สึกว่าคุณเจ็บมากกับคนคนนี้ เจ็ดถ้วย น่ะ คุณก็มีตัวเลือกเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ ชาวราศีธนู แต่ในที่นี้ยังไม่ถูกใจเท่ากับคนเก่า ไพ่บอกว่ายังรักคนเก่าอยู่เลย ชาวราศีธนู คุณก็หวังไว้ว่าเขาจะกลับมาหาคุณ ไพ่สเตรนค่ะ คุณเริ่มจิตใจแข็งแรงขึ้นแล้ว คุณเริ่มจะแบบแข็งแรงมากขึ้นแล้ว ก็ในที่นี้คุณอาจจะแบบ อ่า เหมือนประมาณที่แบบคุณเริ่ม เริ่มรักตัวเองอะเนาะ ช่วงนี้คุณดูแลตัวเองได้ดีมากค่ะ คุณดูมีเสน่ห์มากค่ะ ดูสวยดูหล่อดูแบบ เดินไปตรงไหนก็จะมีคนมอง คุณจะสังเกตได้ค่ะ ความรู้สึกนี้คุณอยากอยากอยากจะพูดคุยกับเขา นะ ก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้พูดคุยกับเขา แต่ในที่นี้เขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่าคะ ชาวราศีธนู ไพ่บอกว่ามันมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละ ว่าขอให้วนกลับมา ถ้ายังใช่เป็นคู่กัน เพราะมีไพ่สองถ้วย แล้วก็มีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา แล้วด้วยความที่แบบว่าห้าดาบ มันเป็นเรื่องอะไรที่แบบยากนิดนึง เพราะว่าเขามีครอบครัวแล้วนี่ อืม ไพ่เขาอาจจะมีครอบครัวไปแล้ว หรืออาจจะมีคนรักไปแล้ว แต่ไพ่บอกว่าคุณอาจจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้วนกลับมา คุณก็ยังพยายามนะ ถ้าใช่เป็นคนที่ เป็นคู่ แต่คุณก็ยังรอคอยเขาเช่นกัน คุณยังแอบส่องแอบดูนะ อาจจะเป็นชาวกุมค่ะ เมถุน สิงห์ พฤษภค่ะ เดี๋ยวมาดูซิ มาดูหน่อยซิ ว่า เขาคิดยังไง เขารู้สึกยังไงกับชาวราศีธนูค่ะ คิดถึงหน้าของคนคนนั้นไว้นะคะ ว่าเขาคิดถึง คุณไหม รู้สึกยังไง เขามองปัญหาที่มีอยู่ เขายังมองปัญหาอยู่ ถามว่าสองถ้วยเขายังมีมิตรภาพให้อะค่ะ แต่ด้วยความที่เขาก็พักใจเหมือนกันอะมันมันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มัน The Tower ที่มันแบบว่าพังแบบกระทันหัน ถามว่าคิดถึงไหมคิดถึง แต่ถ้าจะมายื่นโอกาสดีๆให้กับเขาเขาคงบ่าย คือแบบ บ่ายเบี่ยงอะค่ะ เหมือนประมาณที่ยังไม่พร้อมที่จะรับสิ่งสิ่งนั้นมา อ่า ก็คือเหมือนถ้าจะคุยก็คุยได้ เขาก็ใจเย็นที่จะคุยได้ เป็นคนที่รู้จักได้นะคะ แต่ในที่นี้เขาก็คิดมากนะ ตอนนั้นเขาคิดมากมากเลย แล้วมันเหมือนประมาณที่ว่า strength ค่ะ เขาเริ่มรักตัวเองมากขึ้นแล้ว เขาเริ่มที่จะแบบว่า เอ่อ แบบแข็งแรงมากขึ้นแล้วอะ Wheel of Fortune ค่ะ Wheel of Fortune ไพ่บอกว่า The Magician มีเกณฑ์ที่คุณจะได้สื่อสารและได้พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ยังไม่มีเกณฑ์ที่จะกลับมาหากัน กลับมาเป็นคนรักกันค่ะ แต่มีเกณฑ์ที่จะได้สื่อสารและพูดคุยค่ะ เพราะด้วยความแรงคิดถึง อาจจะเป็นการที่ว่ายังยัง ยังรักแหละ และคิดถึง แต่มันความรักความสัมพันธ์ดูนิ่งไปแล้ว มันเหมือนแบบว่าน่าจะเป็นไปได้ยาก เพราะเขาเริ่มรักตัวเองแล้วเขาอยู่กับตัวเองได้ เขาอาจจะอีโก้นิดนึงค่ะ แต่ไพ่บอกว่าสี่กาทา จิตใจเขายังอ่อนไหวอยู่ จิตใจเขาอยากยังอ่อนไหว อยากจะพูดคุย อยากจะสื่อสาร อยากจะติดต่อว่า อุ้ยคุณเป็นไงบ้าง คุณสบายดีไหม นะ แต่ก็มีการสื่อสาร แต่คนคนนี้ก็เป็นคนที่ว่าโลกส่วนตัวสูงนิดนึงนะคะ Wheel of Fortune ถ้าคุณมีโอกาสได้พูดคุย คุณอาจจะสานสัมพันธ์ต่อกันได้ ต่อกัน อ่า อีกครั้งได้นะคะ เพราะมีสองถ้วย ก็คือเหมือนประมาณที่ว่าอาจจะมีไปต่อได้ แต่ยังไม่กลับมาเป็นคนรักนะ นิดย้ำยังไม่กลับมาเป็นคนรัก เป็นแล้วแต่บุคคล แต่นิดอ่านตามไพ่ณตอนนี้นะคะ อาจจะเป็นพ่อไม้หรือแม่ไม้ที่ผ่านการแต่งงานมาแล้ว ชาวราศีกันค่ะ ราศีสิงห์ค่ะน่ะ มาดูซิแนวโน้มอนาคตข้างหน้า ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงอีกคะกับคนรักเก่า ขอไพ่ค่ะ แปดดาบ มันก็รู้สึกอึดอัดใจเหมือนกันนะ ถ้าใครบล็อกกันอยู่ ก็มีเกณฑ์ที่จะปลดบล็อกนะคะ อืมเพราะจะต้องสื่อสารและพูดคุยเก้าเหรียญ มันเหมือนเป็นแรงความคิดถึงอะมันอยากเลยพูดคุยอะ อยากถามไถ่ว่าเป็นไงบ้างสบายดีไหม แปดเหรียญ ก็คือเหมือนประมาณที่ว่าพยายามเรียกร้องความสนใจด้วยในโลกโซเชียลนะคะ ถ้าจากไพ่มีใครสักคนนึงเนาะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะเป็นได้ฉันพี่น้องเพื่อนไปก่อนค่ะสามเหรียญค่ะมีการติดต่อแน่นอน อาจจะเป็นตัวเขาที่เขาอาจจะปลดบล็อกหรือมาพูดคุยกับคุณนะคะ Wheel of Fortune ค่ะ กลับมาสื่อสารและพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งได้ แต่ในที่นี้ก็คือตัวคุณก็มีตัวเลือกเขาเยอะเหมือนกันนะคะ ชาวราศีธนู แต่ก็ยังไม่ถูกใจกับคุณเลยไพ่บอกนะคะ ถ้าคุณได้มีเกณฑ์สื่อสาร ความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะได้ไปต่อนะคะ อาจจะมีเกณฑ์กลับมา แต่ว่ากลับมาในที่นี้อาจจะเป็นเพื่อนไปก่อนนะ นะ อย่ารีบด่วนที่จะไปเรียกร้องความสัมพันธ์ที่ เป็นคนรักนะ ถ้าจากไพ่ อืม เพราะว่ามันยังมีจุดบกพร่องค่ะ ถ้าให้ดีให้นิดแนะนำก็คือแนะนำในที่นี้ก็คือเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกันไปก่อน แล้วไพ่บอกว่าเก้าเหรียญ Wheel of Fortune Judgment มันจะขยับไปเรื่อยๆ เป็นเลเวลนะคะอ่า อาจจะเป็นชาวราศี อ่ายังไม่มีชาวราศีอะไรนะคะ ขอไพ่แนะนำให้หน่อยค่ะ กับความรักความสัมพันธ์ของคนรักเก่าของชาวราศีธนูค่ะ ว้าว ใจยังถึงกันอยู่นะ คุณกับเขาใจยังถึงกันอยู่นะ ยังดูเหมือนรักกันอะแต่ว่าความรักความสัมพันธ์มันเลิกทั้งๆที่ยังรักอยู่อะ อ่ะลองเปิดใจค่ะ ชาวสองลองเปิดใจ ชาวราศีราศีธนูลองเปิดใจค่ะนะลัคนาก็ดูได้นะคะไพ่บอกว่าถ้าใจยังรักกันอยู่ลองปรับความเข้าใจกันและกันอยู่ค่ะ ถามว่าจูนกันติดไหมจูนกันติดค่ะนะแต่ว่ามันต้องเป็นเรื่อยๆค่ะ ถ้าไปเรียกร้องความใส่ใจเอ๊ะความแบบ ความที่จะอยากเป็นแฟนเป็นคนรักเลย น่าจะยากนิดนึงนะ อ่าอาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลยฟังไว้เป็นไกด์ไลน์ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันนี้ด้วย ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ข้างล่างได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ